วันนี้นะคะเรามาดูเรื่องของการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันกันค่ะ การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชันนะคะ มันคือการหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x ใดๆ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีจุดอยู่ สอง จุดในกราฟนะคะ เราหาการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ที่ สอง จุดนั้นเราเรียกว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเฉลี่ย แต่พอเราจะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x ใดๆ มันเหมือนเราค่อยๆเลื่อนจุดให้มีระยะห่างน้อยลงเรื่อยๆค่ะ และระยะห่างระหว่าง สอง จุดตรงนั้นคือถ้าเรามองเทียบของค่า x เราจะเรียกว่า delta x นะคะ ถ้าเราเลื่อนจุด สอง จุดให้แคบเข้าหากันเรื่อยๆ มันก็ค่า delta x ก็จะเข้าใกล้ศูนย์ถูกไหมคะ มันก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆเข้าใกล้ศูนย์ การหาอัตราการเปลี่ยนแปลงขณะ x ใดๆเนี้ยค่ะ เราจึงเรียกว่าการหาค่าลิมิตของ f x บวก delta x ลบด้วย fx ซึ่งสัญลักษณ์นี้มันก็คือตัว delta y อะค่ะ เพราะว่า fx คือ y ถูกไหม fx บวก delta x มันก็คือ y สอง fx คือ y หนึ่งค่ะ แล้วก็หารด้วย delta x เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์ สัญลักษณ์นี้ค่ะ มันคือการหาค่าอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบกับ x ขณะ x ใดๆ หรือเรียกสั้นๆว่ามันก็คือลิมิตของ delta y ส่วน delta x เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์นั่นแหละค่ะ แล้วเวลาเราจะหาค่าลิมิตของมัน มันก็คือเอา x บวก delta x ไปแทนค่าในฟังก์ชัน f ที่เขากำหนดมา มาลบกับ fx ที่โจทย์ให้มา ลบเสร็จเรียบร้อยจับมาหาร delta x แล้วก็ take limit เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์ ซึ่งกระบวนการจริงๆของมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะคะ แล้วก็ซับซ้อน ถ้าฟังก์ชันมันซับซ้อนนะ มันมีโอกาสที่ทำให้เราผิดพลาดได้และใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะใช้การหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน หรือหาค่าลิมิตตัวนี้ด้วยการใช้สูตรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสูตรกันนะคะ สูตรที่ใช้ในการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน หรือเราเรียกว่าสูตรในการดิฟนั่นเองนะคะ สูตรจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ แต่วันนี้ค่ะจะพูดอยู่แค่เก้า เก้าสูตรด้วยกันนะคะ เก้าสูตรด้วยกัน สูตรที่หนึ่งค่ะ สูตรที่หนึ่งคือถ้าฟังก์ชันของเราอยู่ในรูปของค่าคงที่อะค่ะ อย่างเช่น f(x) เท่ากับห้า f(x) เท่ากับลบสาม f(x) เท่ากับสอง f(x) เท่ากับหนึ่งส่วนสาม คือถ้า f(x) ของเราอยู่ในรูปของค่าคงที่ เขาบอกว่าสูตรที่หนึ่งค่ะ ดิฟค่าคงที่ใดๆก็ตาม ผลลัพธ์ที่ได้อะจะออกมาเป็นศูนย์เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเช่น คี diff อะไรนะ อ่ะ diff สาม diff สาม เทียบกับตัวแปร x ก็ได้ศูนย์ค่ะ หรือ diff เป็นเศษส่วน diff ลบหนึ่งส่วนสองอ่ะ เทียบกับตัวแปร x ผลลัพธ์ก็ยังออกมาเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะคะ จริงๆ อย่างที่บอกว่า เอ๊ะ ทำไมเราจำมาแบบนี้ จริงๆ ตามนิยามจำได้ไหมคะ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่าง แต่ครูจะยกตัวอย่างข้อนี้ข้อเดียวนะ หลังจากนั้นเราจะใช้สูตรไปเรื่อยๆแล้วนะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างให้ดูว่าทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างนะ ตัวอย่างก็คือ f x เมื่อกี้ค่าคงที่ใช่ไหมคะะสมมติครูให้เท่ากับห้า แล้วครูอยากจะหาค่าอนุพันธ์ของฟังก์ชันสัญลักษณ์ที่ใช้เราใช้เป็น f prime x นะคะ f prime x ถ้าตามนิยามมันคือลิมิตของ f x บวก delta x ลบ f x ส่วนด้วย delta x เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์ ซึ่งวิธีการนะคะ เราบอกว่าเราจะเอาตัวที่อยู่ในวงเล็บตรงนี้ค่ะ ไปแทนในฟังก์ชัน f แต่สังเกตในฟังก์ชัน f เราไม่มี x ให้ ในฟังก์ชัน f ที่เราพูดถึงตอนนี้คือไม่ว่า x จะเป็นเลขอะไร ผลลัพธ์จะออกมาเป็น ห้า ทั้งหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในวงเล็บของฟังก์ชัน f ก็คือค่า x หรือคู่อันดับตัวหน้าหรือตัวโดเมนนะคะ x บวก delta x เอาไปแทนในฟังก์ชันที่ให้เราบอกว่าจะแทนด้วยอะไรก็ตามอะคำตอบออก ห้า เสมอค่ะ เราก็จะใส่เลข ห้า ถูกไหมคะ มันก็จะกลายเป็นลิมิต ลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์นะ ฟังก์ชันแรกมันได้ ห้า ใช่ไหมคะ f(x) โจทย์ให้มาแล้วคือ ห้า ส่วนด้วย delta x นะคะงั้นตัวนี้ก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์เนาะศูนย์หารอะไรก็ได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอบศูนย์เลยครูขอย่อนะพื้นที่ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ออกมาเลยงั้นเขาก็เลยบอกว่าดิฟค่าคงที่อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขอะไรก็ตามที่เป็นค่าคงที่ที่ไม่มีตัวแปร x มาคูณร่วมอยู่ก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์เสมอนะคะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่งคือเราจะจำและเราจะไม่มานั่งใช้วิธีแบบที่เราทำปกติตามนิยามนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่สอง ข้อที่สองถ้าไม่ใช่ค่าคงที่ล่ะ ดิฟเฉพาะตัวแปร x จะได้อะไร ดิฟเฉพาะตัวแปร x ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะคะอ่ะตัวอย่างให้ดูอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ถ้า f prime x หรือ y prime ชื่อเดียวกันหมดเลยนะ f prime x y prime dy by dx เหมือนกันหมดเลยนะคะ เราบอกว่าเรา diff ฟังก์ชัน fx คือ x นะ fx คือ x นะคะ พอ diff ปุ๊บ มันก็จะเป็นลิมิตของ f x บวก delta x ลบ fx ส่วนด้วย delta x เมื่อ delta x เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็น x บวก delta x ค่ะ เอาไปแทนในฟังก์ชัน f ก็ไปแทนที่ x ในฟังก์ชัน f ปุ๊บ มันจะได้เป็น x บวก delta x อันนี้นะอ๋อทุกครั้งที่เรายังไม่ได้หาค่าลิมิตนะคะ ทุกครั้งที่เราไม่ได้หาค่าลิมิต เราจะต้องใส่คำว่าลิมิตไว้เสมอ อันนี้ครูพลาดเป็นตัวอย่างให้ดู เพราะฉะนั้นหนูต้องไม่พลาดอย่างนี้นะ ทุกครั้งที่ยังไม่ได้ take limit เข้าไปหนู ยังไม่ได้แทนค่าลิมิตเข้าไปหนูจะต้องเขียนลิมิตไว้ข้างหน้าเสมอนะคะ อันนี้คือตัวแรก f x บวก delta x ได้ x บวก delta x นะคะ ลบด้วย fx โจทย์ให้มันแล้วมีค่าเท่ากับ x ค่ะ แล้วก็หารด้วย delta x สังเกต x กับลบ x หมดไปละ หักล้างกันหมดไปละ delta x หาร delta x ค่ะ อันตอนนี้มันจะเหลือแค่ลิมิตของ delta x เข้าใกล้ศูนย์ในรูป delta x ส่วน delta x ซึ่ง delta x ส่วน delta x ก็มีค่าเท่ากับ หนึ่ง และลิมิตของเราจำได้ไหมคะ ลิมิตของค่าคงที่ก็คือลิมิตของ หนึ่ง คำตอบที่ได้ก็คือ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะงั้นมันก็เลยได้สูตรที่สองมาแบบนี้นั่นเอง